ครับผมมื้อนี้พามาเพื่อบ้านน้องๆมาปล่อยพระครับมื้อนี้
มามามาครับ
เออ อิหยังพระ ของน้องเขาเด้อบ่เกี่ยวผมเด้ครับ <laughs> แม่น
บ่ บ่นึกว่ามันของเสี่ยอันแหม
บ่เหลวครับ
มื้อนี้ อันกาฬสินธุ์ครับได้มีโอกาสมาแผงพระกาฬสินธุ์พาน้องเขามาขาย
เออ แม่น
ขายพระ
อ่า
นี่อันกาฬสินธุ์ครับ
นี่น้องที่บ้านเดียวกันนี่
เป็นอิหยังกันกับอัน อันแจ็คแป๊บโฮเออบ่แม่นหยังก็
บ่ได้เนาะ
เบิร์ดวันว่างๆแหม
บ่คำล่ำลือซื้อบ่ได้เป็นพี่น้องกันอีหลี
บ่ เขาว่าเจ้าบ่ใส่สูงในอีหลีบ่
ก็บ่ใส่อีหลีครับ
บ่โอ้
งานครับผมบ่ใส่อีหลีแล้ว
เอาจักบาทนี่สิซื้อให้นี่เอาจักบาทนี่
เออ โอ้ยจังว่าเด้อ อันนี้ของน้องเขาบ่แม่นของผมนะครับไม่ใช่
บ่พามาซื้อบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของผมของน้องเขา
เขาขาย
ของน้องก็พาเขามาปล่อยเฉย เออ คนที่บ้านเดียวกัน
อืม
เออ เขาหอบมาจากบ้านเขา
แปลงในเซกเตอร์ที่ลูก
มาก็ได้ค่าน้ำมันก็เลยพาเขามาปล่อยเนี่ยคนเนี้ย
ค่ากระดานแท้ได้นี่
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
นั่นว่าแล้ว
เนี่ยเป็นแผงพระ นะครับ
จักบาท
ที่ให้เช่าที่รับซื้ออยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ครับ
อันนี้จักบาทครับนี่
ผมโมโหราคาเลยครับ
ร้อยหนึ่งได้บ่
ก็แล้วแต่เสียให้เขาครับผมโมโห
แม่น อันนี้คัดไว้ก่อนเนาะเออ สิหาหาค่าน้ำมันมันบ่
โอ้ยผม
นี่ค่าเบิ่งนี่
<coughs> ผมพามาผมก็ได้ค่าน้ำมันแล้วผมบ่ได้เรื่องดอกครับ
โอ
แค่ให้แค่ได้ได้แค่สามร้อยผมก็เอาดอก
้ค่าเพิ่นมา โอ้ครับ
ตอนแรกว่าสิพาไปเพิ่นแล้วเป่าเปียวพระเครื่องหมดแล้วเพิ่นเพิ่นก็เป็น
ปอเปียวพระเครื่อง
เอฟ ซี ผมอยู่
โอ้ปอเปียวพระเครื่องบ่ซื้อจังซี่ครับเพิ่นเพิ่นซื้อ
แมนเพิ่นเอาดีก็นี่เนาะ
แม่เพิ่นเอาดีกว่านี้อันนี้พระอัน
แมน
ซุปปักมี่ครับอันนี้
เออ
บ้านเฮานี่กินข้าวแล้วบ่
อันนี้ครับ
เจ้ากินข้าวแล้วบ่
บ่ทันได้กินแล้วครับผม
โอ้เดี๋ยวได้เงินนี่ไปกินข้าวเด้อ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม เออ
โอ้ตัวกิ่งเจ้าคือรอเหรอวะ
แม่นบ่ครับ
แม่นตัวกิ่งเจ้ารอ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ตัวกิ่งเจ้ารอ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวข่อยสิไปเรียนน้ำเจ้าอยู่ปากทางอยู่
ได้ได้ครับยินดีต้อนรับครับผม
ย่างเบิ่งเรื่อยๆย่างเรื่อยๆแน่นย่างเบิ่งเรื่อยๆ
แม่นบ่โอ้พระหลายเลยว่ะ โอ้
ของดีๆกาฬสินธุ์มีหลาย
แม่พระอหย่างเนี่ยนี่
กาฬสินธุ์หลวงปู่ศิลาหลวงปู่เบิ้ลปู่หนุ่ยอินที่ดังๆ
เนี่ยเนาะ
เมตตาบารมี
จังสิพาไปกินข้าวครับผม
อืม
แล้วก็โอ้บ่แม่นว่าพาแต่ว่าผมยังสิกินข้าวได้เงินกัน
อืม
พาน้องเขามาปล่อยพระ
ผู้สีขาว
โอ้เพียงพาหลายแต่ว่าครับ
ว่าหลายพระกาฬสินธุ์หลวงปู่ศิลากำลังดัง
ครับบอกฝากบอกท่านผู้ชมเลยครับนี่
อ่าปู่เบิ้ลกำลังมา
แม่นครับ
ปู่หนูอินก็มากันมาน้ำกันตามที่ติดมา
แม่นครับ
ของกาฬสินธุ์อาจารย์ต่างๆก็หลาย
ครับ
ขายแต่พระแท้ๆพระแท้ๆพระดีๆมาหาอยู่แผงกาฬสินธุ์
ครับผม อืม
ทุกๆเมื่อเปิดทำการ
แม่นครับอืมอันนี้
ไม่มีวันหยุด
โอ้
หลวงปู่หนูอินหลวงปู่ต้องฤทธิ์
ฝากบอกเลยครับอยู่แถวใดนี่ครับนี่ถ้าเขามา
เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
ครับผม
ตรงกันคำสถานีตำรวจ
ครับครับ
เทศบาล
ครับ
เปิดทุกๆวัน
ครับผม
บ่มีวันหยุด
ครับผม
ฝนตกก็มา
ครับผม เออ
มาหาเอาดีๆหลายมีดหมอหลวงพ่อเดิม
บอกครับ เออตัว
เคียงล่างเคียงหยังก็มี
โอ้โห
มีทุกอย่างทุกแนวแนว
โอ้โห
มาเรียกมาหาเอาราคากับพ่อแม่ง รับประกันแท้ทุกทุกองค์
ครับผม
บ่แท้เอามาขึ้นเลยทุกทุกเวลา
ครับผมโอ้
มาเอากับน้องกาฬสินธุ์รับประกันให้
ครับผม
คนอื่นอาจจะขึ้นขึ้นพระแต่ว่าเงินบ่ขึ้นแต่น้องกาฬสินธุ์ขึ้นให้
แม่นบ่
อ่า ขึ้นให้ให้กำไรพร้อม
โอ้ครับผม เออ โอ้หลายองค์อยู่ครับ
ของดีๆหลายเอามาเรียกมาหามาเชิญหมดในราคาที่ว่า นี่ เอาไปหันไปมึงเงินอาจเขาสิลักมาขายให้ก็ได้ของของจวน
เออ
ผมได้องค์เดียว
โอ้ยไอ้น้องงับเตลงกุศิลาได้ก็มาขายได้อันนี้มันขายยากอยู่
อันยังก็ไอ้มีเบอร์โทรบอกท่านผู้ชมมานี่
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สาม
ครับผม
นงกาฬสินธุ์
ครับขายพระเครื่อง
ขายพระเครื่อง
ครับผมโอ้
ในวงการพระเครื่อง
เออ
สามสิบกว่าปี เดินทางสายนี้มาโดนแล้วจนใหญ่แล้ว
เป็นไงล่ะ ฮะ
ทั้งคุณก็มาเสียอุดกาฬสินธุ์
ครับหัวจักอยู่ตัวใหญ่อยู่
ทีมทีมงานใหญ่ทีมงาน
หลายอยู่พระเครื่องหลาย
โปรโมเตอร์ใหญ่นั่นเพื่อน
ครับผม โอ้เต็มกองซากลากอยู่เหมือนกันนะ ดูนะนี่แต่พระเครื่องเต็มอยู่
คนเป็นเป็นไทยพ่อแง่นอนอยู่เปรตไหม
หลายเด้อเมาวะครับ
พ่อแง่นอนอยู่เปรตข้างหลังก็ได้
เอาวะ ฮะ
พ่อแง่หัวขาวอ่ะเป็นไทย
ว่าเขาว่าได้หรอกว่าสายรถเกียร์
อืม โอ้
สายรถเกียร์นี่สายรถเกียร์เนี่ย
อืม อืม
ทำสายเป็นจาบัจี้
อืม เบิ่งพระเครื่องกันครับเบิ่งพระเครื่องกันพาน้องเขามาปล่อยพระเครื่องครับ พาน้องคนที่บ้านเดียวกันมาปล่อยพระเครื่องครับจะมาปล่อยพระเครื่อง ผมได้ค่าน้ำมันก็เลยมา เดี๋ยวก็จะพาไปกินข้าวแล้วครับทีนี้ โอ้หอบกลับแล้วบ่ หอบกลับแล้วตีครับ
แล้วเก็บแล้ว
โอ้หอบกลับแล้ว
เดี๋ยวมืออื่นมือมีขาย
โอ้ครับโอ้
ขายเมื่อมืออื่นอย่าบ่มีขายนั่น
โอ้ ครับผมเออ
ไปไปให้พยุหัวหัวขาวๆแน่ข้างใน
ฮะ ไอ้ครับ ของเพียงผ้าบ่ โอ้ เพียงได้ได้บ่
เดี๋ยวนึง
ฮะ ได้องค์หนึ่งบ่ โอ้ออกไหนนั่นบ่ได้เลย
บ่เหมา
เพิ่นให้เท่าใดล่ะ
ว่า
เหลือครับ
ว่าว่าสิว่าเพิ่นเมาเลย
เหมาบ่ได้ มีแต่พาย่อย
อ๋อมีแต่พาย่อยเนาะ
อันนี้ซื้อค่าน้ำมันซอยซื้อ
เออ
ค่าอันเนื้อตะกั่วนี่
อ่าอ่า
ให้อัน ซอยซื้อลอตเตอรี่ผมนะครับ
โอ้ลอตเตอรี่บ่
เอารางวัลที่หนึ่งไปจะได้ซื้อ รถเบนซ์เออรถเก๋งขี่เลยไม่ต้องเอามอไซค์หรอก
แม่นบ่
เออ เอาบ่
เอาใบจักบาทนี่
ใบละร้อย
ใบละร้อยแม่นบ่
เออใบละแปดสิบค่าบริการยี่สิบเป็นร้อยหนึ่ง
เออ
เอาตัวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ
เออเบิ่งเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวข่อยจะไปเยี่ยมเจ้าเด้ออยู่ปากทางของฮี่นี่
ได้อยู่ได้อยู่
เจ้ามากินก้อยเนื้ออันบ่
แม่นครับ
เออครับกับ
แต่ว่าจะไปกินก้อยแล้วซะเด้อเดี๋ยวนี้
ก้อยกับตำซั่ว
เออในขณะเรียกตัวใด
นี่เอาเรียกเบิ่ง
เออ
โอ้มาตัวใดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์แปดเจ็ด
เอาเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เจ้าของบ่
ทะเบียนหยัง
ทะเบียนตัวใดวะลงท้ายตัวใดวะจำบ่ได้เจ็ดสี่
นี่เด็กเจ็ดสี่ เออมีแต่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่ อืม มากับมาพอแต่ เอฟ ซี
เว้ยผู้ใดบูจักเจ้าผู้นั้นแสดงว่า
ว้าว
บ่ทันสมัย ของเจ้าเขาดังทั่วโลกเนาะ
เออ
เจ้าเป็นดาราเนาะคนก็ฮู้จักหลายตัวแม่นบ่
มันออกวันที่อะไรสิบหกวับนี่
มื้อนี้ล่ะเลขออก
มื้อนี้เห็นบ่
แม่นครับ
เอาหัวเอาอันตัวนี้ก็แล้วกันนะ
ตัวไหนตัวไหน
เอาเจ็ดสี่แล้วกัน
เจ็ดสี่เนาะ
ครับผม
นี่นะครับดาราอันกาฬสินธุ์ครับซื้อ ดารานะครับอันกาฬสินธุ์ซื้อเจ็ดสี่เลขทะเบียนรถเจ้าของผู้ใดอยากถือก็ซื้อเอาเด้อมื้อนี้
ครับ ครับ
เอาร้อยหนึ่งครับ
ทะเบียนรถเจ้าของบ่แล้วก็จำจำบ่ได้เลยเลยทะเบียนจักเจ็ดสี่หรือลงท้ายได้หยังบุล่ะ
แม่น นั่นล่ะถือแล้วเจ็ดสี่นั่น
เดี๋ยวเออจักสิมันตัวลงจักจักได้ละก็จำบ่ได้ครับเดาๆไปหั่นแหละ
ถือถือ เอาเอาเอารูปข่อยลงเพจเจ้าหน่อยเด้อ
ฮะ
เอารูปข่อยลงเพจเจ้าหน่อยเด้อ
เอาลงเลยบอกเบอร์โทรเพิ่นแน่นี่พระเครื่องอ่ะ
เออผู้ใดสนใจซื้อผ้าเด้อติดต่อมาพระบ้านตาเหมาผมไปเหมาฮอดบ้านในกาฬสินธุ์
แม่นบ่ครับ
ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้าศูนย์หกสาม
ครับ
ค่าบู
ครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ครับผม โอ้จักแล้วบัดนี้
เสียบครับเสียบอันนี้เรื่องท่านฤาษีอันนี้ท่านฤาษี
โอ เค บอกครับ โอ้ท่านฤาษี
แมน
เสียบยังบริจาคดิ
ค่าแผงค่าแผง
ครับ โอเคร้อยหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคครับผม ลองเบิ่งว่าสิถือบ่
เถือกเถือกต้องเถือกด้วยเพราะเถือกไหน แผงผมเหลือแต่รางวัลนั่นนี่ไงเด่น
อืม ครับผม โอเคครับ เกิดนะแป๊บหนึ่ง เราจะเก็บไว้ในนี้
เออเก็บไว้ดีเออเก็บไว้รางวัลที่หนึ่งเก็บไว้ดี
เดี๋ยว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 ก็จะจ่ายเงิน
เออจ่ายเงิน
แม่คือแบ่งเงี้ยแต่พ่อนได้บ่ละเงี้ย
บ่มีทอนดิแบ่งเศร้าซะ
ว้ายแบ่งเศร้า
ถ้าไปซื้อก้อยเขาเจ้า
แบ่งเศร้าถึงมาเนาะบัดนี้เนาะร้อยหนึ่ง
เอ้ยว่ามีเงินพันบ่แลกเนี่ย เอาเงินพันมาสิแลกให้
นะ
ฮะ เอาเงินดารากัน ดารา
อ้าว นี่ครับลงท้ายด้วยไอ้ ด้วยด้วยเจ็ดสี่นะครับลงท้ายด้วยเจ็ดสี่นะ ซื้อจริงๆครับ
ครับซื้อกิ่งในในอันซื้อกิ่งครับ
ครับผมเออ
อันนี้ทอนเก้าร้อยนะครับแบงค์พัน
ครับผมเออ
ขอบคุณมากๆครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไปกินก้อยด้วย
ครับผมครับ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งผมไปกินด้วยนะ
เออเออ
เออโอเค
ได้ได้ เออ ไปกินเลยเดี๋ยวเลี้ยง
โอเคโอเคเอาผู้สาวไปด้วยได้ไหม
ถ้าถือ ฮะ
เอาผู้สาวไปด้วยได้ไหม
ได้มาโหลด
เออโอเคเดี๋ยวขอเอาผู้สาวไปนั่ง
ครับว่ามาโหลดเออ
โอเคครับผม
ครับผมครับ เออ ใครดอกมือนี่เลขออกพอดี
แมนเลขออก
ครับ
เบิร์ดวัดว่างๆนะครับเอาอันตัวนี้พ่อแม่นว่าพีชครับอันนี้อันอันอัน
ครับผมโอ้ย
ครับครับครับกินเอ็มร้อยเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับครับ
กินเอ็มร้อยครับเออผมซื้อให้เดี๋ยวเปิดให้เปิดให้
ครับผมเออ
อืม
เออ
นะ
ครับผม
เลขไม่หนีคู่หรือกี่
ฮะ
เอาคู่หรือกี่
เอา เอาคู่นะครับ
เออคอยเอาขี้ขันมันขันมันขี้เจ้าเสียคอยซาบาท
ไม่
ขันคู่เจ้ากินฟรีเอากินฟรี
โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ เออ
Khonkalasinnoiaun ได้กินทั้งเอ็มร้อยฟรี
นี่ดาราเนาะต้องดูแลดิ
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ
ในในอันบ่บอกมันไปยังไงดิ เราบอกเดินน้ำ ดาราดิ
ครับผมอือหือ อือหือ
มาดูดูก็ได้กินนี่เราท่านได้กินดิ
อืม
กินก้อยวะ
อยากดู
ตายจะข้าวเด้อเพิ่นไล่สดอยู่
อยาก เออ เดี๋ยวกัดพาไปกินเขาแล้ววันนี้ เดี๋ยวน้องก็จะถ่าก็สรุปแล้วน้องเราขายผ้าเดียวองค์เดียว
ร้อยล้าน
ใครอยู่เพิ่นกระซอยเสื้อ ครับหลังจากนั้นก็ จะมากินข้าวครับผม นะครับ มากินข้าว กินก้อยลาบครับร้านนี้ครับ ทางเข้าปากทางเขื่อนลำปาวครับในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ใกล้ยางตลาดหลังจากที่พาน้อง นะครับในหมู่บ้านผมไปขายไปปล่อยพระเครื่องแล้วเมื่อกี้ขายได้แค่องค์เดียว <laughs> ปล่อยได้แค่องค์เดียวครับ <laughs> นอกเหนือจากนั้นขายไม่ได้เลยเขาไม่เขาไม่รับซื้อนะครับ เออ นี่ก็มากินข้าวครับร้าน ก้อยลาบ ขายทั้งผัดกะเพราลาบก้อยต้มไก่ย่างวิเชียรนะครับร้านไก่ย่างวิเชียร บรรยากาศหน้าร้าน นี่ครับแถวนี้ก็ขายชานมเย็นด้วยไข่มุกตรงนั้นนะชานมเย็นไข่มุกก็ขายติดเส้นทางเลยครับ ติดเส้นทางเลยทางเข้าปากทางเขื่อนลำปาว เนี่ย ก้อยลาบก็ต้องใส่เลียดหลายนะครับ
ครับผมนิดเดียวครับผมนิดเดียวนิดเดียว
ครับผมอืม เผ็ดเผ็ดก็ได้ครับพี่
เผ็ดบ่
ครับเผ็ดมากมากกินได้อยู่ ครับ
ย่างเผ็ด
ขายดีส่วนมากเป็นไก่ย่างวิเชียรครับที่นี่
มา
โอ้
ไก่ย่าง เเชียน
อืม ครับผม พี่คนทางไหนมาขายครับ
คนบ้านนี้นี่แหละ
โอ้บ้านแถวเขื่อนลำปาวเหรอ
บ้านอยู่ข้างในนี่มีเฮียนอยู่นี่
โอ้ครับ โอ้ครับผม
เฮียนอยู่นี่แหละ
เออครับโอ้
ของธรรมดา
ครับผมอืม
ขายอยู่เฮียนเจ้าของ
โอ้ขายหอดอันพัสดุพร้อมครับนี่
แม่
ของจากของเลยป่ะพี่
แม่ครับ
โอ
เฮียนเจ้าของค้รับ ขายที่บ้านเจ้าของ
ข้างๆก็จะขายพวก พัสดุพวกพัสดุของใส่ครัวเรือนครับนี่ ยิงกับผ่านไปผ่านมา
แม่บ่ได้ไปครับ
ว่าเคยมาซื้อกินร้านมันยังเทียครับลองมากินเบิ่งมันสิเป็นรสชาติจังได ครับนี่ครับสมัครหาไทยตลาดอื่นเนี่ยลาบก้อยราคาเจ็ดสิบบาท ขายตำลาวตำอะไรด้วยครับเนี่ย โอ้ขายกระทั่งขนม เอาครับ อันนี้ผมสั่งก็ ลาบก้อยกับข้าวเหนียวนะครับผม บรรยากาศนี่สามารถนั่งกินได้ครับเนี่ยเป็นโต๊ะนั่งอย่างดี ติดและตรงนั้นเป็นคลองน้ำครับตรงนั้นนะ เดินลงไปนี่ก็เป็นคลองน้ำคลองน้ำชลประทาน นะครับ นี่ครับไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ ขายไก่ย่างวิเชียรบุรีด้วย ดู บรรยากาศ บรรยากาศหน้าร้านครับผม ติดถนนเลย เลยบ้านเปื่อยมานิดนึงครับทางไปในเมืองกาฬสินธุ์เขตอำเภอยางตลาดครับ ติดติด <coughs> ทางเข้าปากทางเขื่อนลำปาว นะครับ ครับผม นะครับ มามาครับพ่อพี่น้องกินน้ำกัน เออ
เอาน้ำมันเลย
ครับ
เอาน้ำมันเลย
น้ำเปล่า
อันนี้เนาะเรื่องนี้
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำละน้ำละ กินน้ำห่อ
แต่เลยแต่เลย
เก็บตังค์ด้วยนะคะ
ไก่เอาเป็นตัวหรือครึ่งตัว ตัวลาบตัว พัดก็ดีเอาลาบเป็นก้อย ก้อยยากครับ ก้อยยาก ไม่ได้ว่าก้อยไก่
เจ้าก็กินเป็นตาแซ่บเลย
ฮะ
เจ้าก็กินเป็นตาแซ่บเลย
อืม <laughs> ไก่ไก่ย่างวิเชียรบุรีนี่นี่มันขายดีครับ แขกลูกค้าข้าราชการหลายครับเข้ามาร้านเพิ่น ครับติดเส้นทาง เมื่อกี้ผมลืมถ่ายไก่ย่างวิเชียรนี่เบิ่ง <laughs> ไก่ย่างวิเชียร เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งครับ อยากกินไหม
หืม ใส่เลย เสียบเลย
กินเป็นไหมล่ะ
โอ้ถือคือโหดหลายแล้ว
อืมมันเอาพริกลงใส่วันนั้นกินอยู่พี่น้อง ต้องกินแบบนี้ครับ อุ้ยใส่กระเทียม กระเทียมครับกระเทียมครับพริกดิบนี่ใส่น้ำกันทั้งที่กิน นี่ละมันของแซ่บอืม อืม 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 สุดยอดเลย เจ๋งมากๆ
หลังตัวหยัง โอ้ตัวนี้มันติ ตัววิดีโอมัน โอ้
ที่รถมาทางคุณครับ หาร้านขายลาบขายกล้วย ผมมาจากกาฬสินธุ์ว่าสิกินอยู่กาฬสินธุ์แล้วแต่ว่าก็เลยมา ลองกินน้ำร้านนี้เบิ่งครับ <coughs> ผ่านบ้านกกศรี ว่าได้กินอยู่แถวทางร้าน บ้านกกศรีก็บ่จอด เพราะมันขายป่นกับก๋วยเตี๋ยวนะผมเลยบ่ซื้อเอาแบบแซ่บๆต้องแบบ ร้านเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยโดยตรงนะครับ ยังแซ่บ ถือว่า <coughs> ขาย พวกส้มตำพวกนั้นก็ก็ยังไคอยู่ แต่ว่านี่ถ้าเป็นหลายขายหลายอย่างเลยก็บ่คือนะครับ ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งลาบก้อยทั้งไอ้ ปิ้งไก่หยังแหน่หลายอย่างเลยผมก็ย้านบ่คือ ก็อยากกินแบบแซ่บต้องร้านลาบก้อยโดยตรงครับ ขายตำบักหุ่ง ส้มตำนำ ก็สิเป็นตาแซ่บอยู่ครับ ผมก็เลยมากินร้านนี้ว่ามันขายทั้งลาบก้อยทั้งตำบักหุ่งพร้อม <laughs>
ตัวนี้ตัวโตจักบาท ห่าข้อยไปซื้อ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อืม
ซ่อม GoPro วะ ห่าข้อยได้ไปถ่ายดู๋ ลงไปเบิ่งอยู่เรือนข้อย
อืม
<laughs> หน้าสงกรานต์ สงกรานต์ว่างหั้นจะได้ออกถ่ายบ่